สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาการคำนวณ ช่วยพัฒนาความคิดและการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบบายครูหน่อย คุณครูชื่อครูวิลาวันเขียวรำค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนมารีวิทย์ของเรานั่นเองค่ะ โดยต้องขอขอบคุณเนื้อหาของอจทค่ะ ในบทนี้เป็นการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ซึ่งการค้นหาข้อมูลก็จะมีด้วยกันหลายๆแบบด้วยกันค่ะ การค้นหาข้อมูลจะต้องใช้เทคนิคในการค้นหาข้อมูล ทำไมเราถึงจะต้องใช้เทคนิคในการค้นหา ก็เพราะว่าเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เช่น การค้นหาข้อมูลของรูปภาพเป็น JPEG หรือการระบุเว็บไซต์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดนักเรียนต้องการค้นหาประวัติของอินเทอร์เน็ต ของหน่วยงานการศึกษา นักเรียนก็แค่พิมพ์ว่าประวัติอินเทอร์เน็ต ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ การกำหนดขอบเขตในการค้นหาข้อมูล เพื่อให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น โดยเป็นการค้นหาข้อมูลแบบขั้นสูง นักเรียนทดลองค้นหาข้อมูลไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อันดับแรกเลยให้นักเรียนทดลองเข้า Google ค่ะ เสร็จแล้วทำการพิมพ์คำค้นหาที่ต้องการ อย่างเช่น คุณครูพิมพ์เทศกาลสงกรานต์เข้าไปค่ะ รายละเอียดข้างล่างให้นักเรียนเลือกการตั้งค่า เสร็จแล้วเลือกการค้นหาขั้นสูงค่ะ ก็จะขึ้นรายละเอียดให้นักเรียนกรอกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนดูในช่องของไม่มีคำเหล่านี้ หมายถึงไม่ต้องการให้ประวัติวันสงกรานต์เนี่ยแสดงขึ้นมา ในส่วนของจำนวนตั้งแต่นักเรียนสามารถเลือกปีพศพิมพ์ลงเข้าไปได้เลยค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นพวกภาษาภูมิภาคหรืออัปเดตวันเวลา นักเรียนลองคลิกดูนะคะ ในส่วนของไซต์หรือโดเมน นักเรียนสามารถเลือกหน่วยงานลงเข้าไปได้เลยค่ะ อย่างเช่นหน่วยงานของภาครัฐก็คือ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนคลิกค้นหาขั้นสูงค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนแรกที่ข้อมูลจะต้องโชว์ก็คือที่อยู่ของเว็บไซต์ ส่วนที่สองก็คือหัวข้อของเว็บไซต์ค่ะ ในส่วนของที่สามก็คือวันที่เผยแพร่ ส่วนสุดท้ายเลยก็จะเป็นการแสดงตัวอย่างของข้อมูลค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย นักเรียนลองทบทวน ลองทำตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จบแล้วนะคะ อยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนความรู้ที่ได้เรียนรู้กับคุณครูในคลิปนี้ ก่อนจากกันนักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดวิทยาการคำนวณในหน้า สี่สิบแปดถึงห้าสิบ นะคะ เพื่อที่จะดูว่านักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหาของคลิปนี้มากน้อยเพียงใด เนื้อหาถัดไป นักเรียนอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหน่อยขอจบลงก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ